สวัสดีค่ะ Cook with Wanida นะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำหมูทอด หมูทอดจะกรอบอชุบแป้งนะคะ ผสมกับแป้ง เวลาทอดมันจะกรอบนานนะคะ สูตรนี้ทำกินบ่อยนะคะ เราก็จะใช้หมูประมาณหนึ่งกิโล อันนี้มันมีหนึ่งกิโลสามขีด เดี๋ยวจะใช้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ใช้ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ แล้วเราก็จะมาหั่น เราจะหั่นตามเส้น เส้นเนื้อแล้วเราไม่หั่นขวางนะคะ จะหั่นตามลายเส้นของเนื้อ ทำคลิปเริ่มเหนื่อยก็เลยไม่ใส่ถ้วยนะคะ เพราะว่าขี้เกียจล้างใส่ถ้วยเล็ก เดี๋ยวอธิบายว่ามีอะไรมั่งนะคะ ส่วนประกอบของอันนี้ก็จะมีเกลือนะคะ เราจะใช้แป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันผสมกัน จะมีน้ำเปล่านิดหน่อย ซอสฝาเขียว น้ำตาลรสดี อันนี้คือผงยี่หร่านะคะ ภาษาฝรั่งเขาเรียกคิวเหมือนคิวเหมือน มันคือผงยี่หร่านะคะ เราจะใส่ผงฟูเพื่อให้เนื้อมันนุ่ม เพื่อให้เนื้อมันไม่เหนียวนะคะ ดีมากๆเลยใครที่จะหมักเนื้อหรือทำเนื้อแดดเดียวอะไรต่างๆนะคะเนื้อหรือหมู ใส่ผงฟูทำให้เนื้อนุ่มขึ้นนะคะ หรือจะทำราดหน้าหมูหมักราดหน้าอย่างนี้นะแล้วก็กระเทียมทุบนะคะ นี่แหละค่ะส่วนประกอบก็ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะทีนี้เราจะมาปรุงกันนะคะ ส่วนหมูของเราหั่นหั่นแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะเส้นพอดีกินเนี่ยค่ะ กะเอานะคะ หมูในนี้ ประมาณโลหนึ่งแต่มันโลเศษๆดิฉันจะตวงแบบล้นๆช้อนนะคะ ก่อนอื่นเราก็เอากระเทียมลงเลยนะคะ คือทุกอย่างเอาลงผสมกันเลย ผงอันนี้แล้วก็กะเอาผงยี่หร่ากะเอาแค่ความหอม แล้วก็อันนี้คือผักชีที่จริงเขาให้ใช้สามเกลอนะคะ สามเกลอมันถึงจะหอมคือรากผักชีพริกไทยนะคะสามเกลอแต่ดิฉันใช้อันนี้แทนผงอ่า ผง คอเรียนดา ผักชีอะผักชีป่น เม็ดผักชีป่นนะคะที่เขาขายสำเร็จ เพื่อประหยัด ประหยัดอ่าทุนแรงนะคะ มันสะดวกนะคะอันนี้รสดีนะคะรสดีกะลงไปเลย น้ำตาลนี่เราจะใช้ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆหน่อยนะคะเพราะว่า ว่าหมูหมูที่ฉันมันเกินโลแต่ถ้าใครมีกิโลหนึ่งก็ให้ใส่โลไปเลยนะคะเอ้ยให้ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะไปเลย เพราะว่ามันจะเค็มเกินนะคะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือนี่ไม่กล้าล้นกลัวเค็ม ซอสสองช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียว ผงฟูนี่เราจะ ใส่หนึ่งช้อนชานะคะ ใส่ผงฟูทำให้เนื้อนุ่มนะคะใส่ จะหมักอะไรก็ตามหมักไก่ จะทำให้เนื้อนุ่มขึ้น ทีนี้ก็จะเป็นแป้งนะทีนี้ ส่วนของแป้งนี่แป้งข้าวเจ้าเราจะใส่เยอะกว่าแป้งมัน เพราะว่า อันนี้คือแป้งมันนะคะ สีถุงสีแดงอย่าอย่าหลงกันนะคะ แป้งมันเราจะใส่ หนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้าจะใส่เยอะกว่าเพราะแป้งข้าวเจ้ามันจะทำให้กรอบ กรอบแข็ง ทีนี้ เราจะเติมน้ำลงนิดหน่อย เพราะว่ามันมีแป้ง จะทำให้แป้งละลายนะคะ ไม่ข้นเกินไป ทีนี้เราก็จะทำการนวด
นวดให้เข้าซอส
ก็แพ็คใส่ถุงถุงเล็กๆ ทำกินแต่ละครั้งนะคะ เข้าช่องแข็งไว้ เวลาจะกินเอาออกมาละลายแล้วก็ ละลายน้ำแข็งแล้วก็ทอดกินนะคะ ประหยัดประหยัดเวลานะคะสำหรับแม่บ้านทำงานไม่มีเวลานะคะ ดิฉันชอบทำอาหารไว้เยอะๆอย่างนี้นะคะทำเป็นโลโลแล้วก็ มาแบ่งทอดกินเอาเวลา เลิกงานไม่มีเวลาจะมานั่งทำทีละอย่างนะคะ มันสะดวกสะดวกมากๆ เห็นไหมคะ ถ้าเราใส่แป้งข้าวเจ้ามันจะแดงสวยนะคะ อย่าใส่น้ำมันหอยนะคะ ถ้าใส่มันจะเป็นดำๆ อันนี้ทอดนานก็ไม่ดำนะคะ ทอดไฟอ่อนๆนะคะ ถ้าไฟแรง เดี๋ยวแป้งมันจะไหม้ แป้งที่เราชุบไว้มันจะไหม้นะคะ ให้มันสุก สุกเข้าไปถึงข้างในเนื้อเลย มันจะสีแดงสวยนะคะ ใส่แป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันนะคะ มันจะกรอบนานนะคะ ทำให้กรอบนาน ค่ะก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ลองเอาไปทำกินนะคะ เผื่อใคร อยากมีอาชีพทำขาย อยาก ไม่อยากทำหมูทอดอีก แบบอื่นๆนะคะ ลองเอาสูตรนี้ไปทำดู เครื่องไม่เยอะนะคะ เครื่องไม่เยอะทำง่ายแล้วก็อร่อยนะคะ ค่ะก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ นี่นะคะเราก็จะ แพ็คใส่ถุงนะคะ แพ็คใส่ถุง ที่จะทอดแต่ละครั้งนะคะ ประมาณนี้เห็นไหม เอาเข้าช่องแข็ง สะดวกมาก นะ ประหยัดเวลา แม่บ้านยุคใหม่นะคะ แม่บ้านยุคใหม่ทั้งงานนอกงานใน ดิฉันน่ะทั้งทำงาน ทั้งงานบ้านทั้งลูกไปโรงเรียน หัวหมุนอยู่คนเดียว สามีไม่ค่อยได้อยู่บ้านสามีเดินทางต่างประเทศนะคะอยู่คนเดียวงม หัวหมุน หัวหมุนทั้งทำคลิป YouTube เอาหมดทุกอย่าง เอาหมดทุกอย่างหาเงิน หาเยอะแต่ไม่รวยสักที ก็คิดว่าเออนะเรามีแรงหาเนาะ เรามีแรงหามีแรงทำเราทำ ตราบใดที่เรายังมีแรงทำ เราไม่คิดว่ามันเหนื่อยเนาะ หมดแรงเมื่อไหร่นั่นแหละถึงจะไม่ได้ทำ อะไรก็ตาม เห็นไหมได้หลายถุงอยู่นะโอเค เห็นไหม ถุงละครั้งนะคะ ก็จะมัดปากถุงแล้วก็ เอาเข้าช่องแข็งไว้